นะฮะเดี๋ยวก็จะแบ่งให้อสมและให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับดำเนินการเอาไปมอบให้พวกผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็อ่าที่เหลือเนี่ยก็เดี๋ยวจัดตั้งโรงทานที่นี่ทั้งหมดเลยนะฮะ โหนั่นตรงนู้นเขาแอบกินอะไรกันไม่รู้ไม่เรียกเลยนะน่ะแหม กินน้ำเย็นเนี่ยหยอกเขาเฉย อืมฮะ ตังไปใส่ตู้เลยใครก็แหมพี่เลนเอาตังมาถวาย บางคนเขาไม่รู้ บางคนเนี่ยไม่รู้ก็เกิดความศรัทธานะแต่ว่าก็ห้ามกันมาตลอดประกาศกันคอแทบแตก ว่าอย่าเอาตัดใจใส่อย่าเอาปัจจัยใส่อะไรเงี้ยเออใส่ตู้วัดเลยครับมา เดี๋ยวหน้ากากอนามัยแยกไว้ใครไม่มีนี่หน้ากากอนามัย ก็เดี๋ยวจะแจกหน้ากากอนามัยใครไม่มีใครไม่ใส่ก็อึดอัดก็กลับบ้านเลยไม่ต้องอยู่ เดี๋ยวโควิดมาติดชาวบ้านเขา ถูกไหม อืมอ่ะเดี๋ยวให้นั่งข้างๆพี่เอาไหมไม่ใส่หน้ากากอนามัยเอาไหม
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาไล่ไปเลยนะเออบางคนบอกลืมหน้ามึนน่ะหน้าด้านจะมานั่งไหว้พระข้างๆพี่เอาไหมไม่เอานะเนี่ยเนี่ยต้องอย่างนี้ผมก็ไม่เอาเหมือนกัน โอ้โหนี่แม่นี่นั่งต่อไปนู่นเลยขึ้นศาลาไปเลย อันนี้ตรงนี้พอแล้วดีกว่าเดี๋ยวติดโต๊ะเดี๋ยวอีกฝั่งมานะฝั่งนี้เลยนั่งใครมามาเพิ่มนั่งฝั่งนี้ถึงบันไดเลย
ใครไม่มีแมสเอาแมสที่นี่นะจ๊ะ
ไปวัดกันเถอะ
อืมแล้วก็เชื่อเขาใจง่ายพอเขาให้มาก็มา
มาวัดถึง ค่ะ มา
โอ้เมื่อกี้
ถึงวังปรากฏแล้วไปล้าง
เมื่อกี้ไปดักวังปรากฏนะเขาบอกว่ามาวัดบ้านตัวเองรีบกลับมาเลย
<laughs> เออ รีบกลับเลยเอาอะไรมาถวายมั่ง
ก็มีแต่น้ำนม
มีน้ำ
น้ำดื่มมีนมมาด้วยอ๋อเอา
อันนี้ซื้อไว้นานแล้วล่ะ
ซื้อเก็บไว้ตั้งแต่ปีไหนนี่นี่น้ำดื่มนะไม่ใช่ทองจะเก็บอะไรกันนาน
ไม่ไม่ ไม่ถึงปี
โอ้ไม่ถึงปีไง
เอาไว้ทำบุญนี่แหละ
น้ำนี่เก็บซื้อมาเป็นปีเลยไงเนี่ยโอ้โห
ไม่ถึงปี
นี่โอ้โหตกตะกอนหรือยังดูก่อนนะ
ทองบุญนี่นี่ที่
ลากจะงอกแล้วมั้งนะ <laughs> โอ้เอ้า และนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะบริเวณวัดท่าช้างนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมคงจะต้องหยุดไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวจะเดินไปรับหลวงตาบุญชื่นก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวจะไลฟ์สดเข้าวัดอีกครั้งหนึ่งนะฮะขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิว รวมทั้งสถานีทีวีต่างๆที่นำลิงก์สัญญาณของเราไปออกอากาศอยู่ในขณะนี้แล้วก็ขอขอบคุณนะฮะชาวบ้านท่าช้างนะครับหมู่ที่สามแล้วก็แหม่หน่วยราชการต่างๆนะฮะที่มาร่วมกันอำนวยความสะดวกนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ฮะ